สวัสดีครับ ผม OhmChusin นะครับ ก็วันนี้เนาะเป็น BUJO ตอนที่ 2 แล้วนะครับ เย้นะครับ BUJO ตอนแรกเราเรียนอะไรไปกันแล้วนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับ BUJO คืออะไรนะครับ แล้วก็ history หรือประวัติของ BUJO เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรีวิวนะครับว่าเราจะใช้นะครับสมุดเล่มอะไรในการเขียน BUJO เครื่องเขียนนะครับต้องใช้เป็นแบบไหนในการเขียน BUJO นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสัญลักษณ์นะครับ ก็เรียกว่า key นั่นเอง key ที่เราจะต้องรู้เนาะในการเขียน BUJO มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ใน episode นี้นะครับในตอนที่ 2 นะครับของซีรีส์ของ BUJO นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับนะครับหน้าแรกของเราเลยนะที่เราจะต้องมีนะครับตอนเรา set up นะครับตัว BUJO ของเรานะครับ หน้าแรกของเรานะครับ ก็จะเรียกว่า Index หรือภาษาไทยก็เรียกว่าสารบัญนั่นเองนะครับ สารบัญดียังไงนะครับ สารบัญเนี่ยเป็นตัวที่เราจะสามารถหาเนื้อหาหรือสิ่งที่เราจดไปใน BUJO ของเราได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะ สารบัญนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถหานะครับสิ่งที่เราจดได้ในสมุด BUJO ของเรานั่นเองนะครับ วิธีเขียนสารบัญนะครับ เราก็ง่ายๆเนาะเราเว้นไว้นะครับ ก็คือ 4 หน้าก่อนนะครับ 4 หน้าส่วนใหญ่เนี่ยใน BUJO 1เล่มนะครับ จะเขียนไม่น่าเกิน 4 หน้านะครับ maximum นะครับของตัวสารบัญนะครับ ก็เราเขียนเลยครับสารบัญหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะ Index หรือภาษาไทยเรียกว่าสารบัญนะครับ เราจะเขียนชื่อหัวข้อก่อนฮะนะครับ แล้วก็ตามด้วยจุด 2 จุดนะครับ ชื่อหัวข้อเช่น FutureLog นะครับ จุด2จุดนะครับ แล้วก็จะมีหน้านี้ก็เขียนหน้า 1 ถึงหน้า 4 นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเดือนมกรานะครับ ก็จะเริ่มที่หน้า 7 อย่างเงี้ยนะครับ ที่จะเกี่ยวกับโลโก้บริษัท เกี่ยวกับวิจัยโลโก้บริษัทนะครับ หน้า 11 ถึงหน้า 12 ใช่ไหมครับ การร่างเกี่ยวกับโลโก้บริษัทก็คือหน้า 13 ถึงหน้า 22 นะครับ Book Tracker ผมทำ collection ชื่อว่า Book Tracker ก็ผมชอบอ่านหนังสือมาก เราก็จะ track นะครับ การอ่านหนังสือของผมว่าอ่านได้กี่เล่มเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมก็จะเขียนอยู่ในหน้า 22 ถึงหน้า 24 ยกตัวอย่างเนาะ หรือว่าวาดรูป doodle ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็หน้า 27 ถึง 29 มีหน้า 32 ด้วยหน้า 36 ด้วยนะครับ สารบัญเนี่ยนะครับ คือข้อดีของมันคือเราสามารถเติมนะครับ สมมติวาดรูปเนี่ยมันมีหลายหน้าใช่ไหมครับ เราก็สามารถเติมหน้าโดยเขาเรียกว่ามีลูกน้ำนะครับ ตามด้วยหน้าต่างๆ ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็ unlimit มากๆเลยนะในการทำสารบัญนั่นเองนะครับ หรือว่าเดือนเมื่อกี้มีวันมกราแล้วเนาะก็เดือนกุมภานะหน้า 37 เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการเขียน Index หรือว่าสารบัญนะครับ ซึ่ง อย่าลืมนะทุกคนนะครับ ให้เว้นไว้ 4 หน้านะครับ เป็นหน้าแรกเลยนะ เปิดออกมานะครับ ก็เว้นไว้เลยนะครับ เป็นหน้าแรก 4 หน้าของเรา โอเคไหมนะครับ วิธีแรกเขาเรียกว่าอะไร หน้าแรก นะครับ session แรกของตัว BUJO นะครับคือ Index นั่นเอง ต่อมาครับมาพูดถึง session ที่ 2 นะครับของตัว BUJO ของเรานะครับ ก็คือเขาเรียกว่า FutureLog FutureLog นะครับ Future Log ก็คือ Future ก็แปลว่าอนาคตใช่ปะ Log ก็คือเป็นแบบการล็อกอ่ะ การเขียนนะครับ Future Log มันถ้าผมอธิบายง่ายๆ มันคือปฏิทิน นะครับ ปฏิทิน 12 เดือนของคุณ ว่าคุณจะทำอะไรบ้างนะครับในปีนั้นๆ โอเคไหมครับ Future Log นะครับผลส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเว้นไว้ 4 หน้าเหมือนกันนะครับ มันจะอยู่หลัง Index โอเคไหมครับ ต่อมาคุณให้เว้นไว้ 4 หน้านะพอคุณเว้นไว้ 4 หน้าเนี่ยแต่ละหน้านะส่วนใหญ่เราจะเขียนหน้าละ 3 เดือนครับนะครับ3เดือนก็คือ3คูณ4หน้าก็จะเป็น 12 เดือนพอดีเนาะก็คือเราจะได้ปฏิทินแบบทั้งปีเลย 12 เดือนนะครับ สมมุติแล้วแต่เราเลยนะคือ BUJO เนี่ยมันดีอย่างคือเราเริ่มเมื่อไหร่เราก็จะทำเมื่อนั้นนะครับ สมมุติผมเริ่มเดือนApril นะครับเริ่มเดือนเมษาใช่ไหมครับ ก็เราก็จะเขียนตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา เมษาพฤษภามิถุนาใช่ไหมครับ3เดือนก็คือ 1 หน้านะครับ ต่อมาก็อีก 3 เดือนไปเรื่อยๆนะจนครบ 12 เดือน โอเคไหม คราวนี้เรามาดูกันนะวิธีเขียน FutureLog เขียนยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยเนาะเขียนหัวข้อก่อนครับ FutureLog เสร็จแล้วก็เขียนเดือนครับโดยตัวใหญ่ ๆ ได้เลยนะ เดือน April เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ตามด้วย สิ่งที่เราจะต้องทำในเดือนนั้นๆนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญที่เราพอคิดออกนะตอนนี้นะครับ เช่นนะครับอพอดีน้องต้องกลับมาจากอเมริกานะครับ ผมต้องไปรับน้องวันที่ 11 เดือนเมษาใช่ไหมก็ผมก็จะจดไว้เลยว่าโอเค เดี๋ยวไปรับน้องนะ ที่สนามบินนะครับ หรือวันที่ 14 นะครับ มีการ present ผู้บริหารนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์นะครับ มีเหตุการณ์ใหญ่ๆ ก็คือเดี๋ยวจะไปเที่ยวกับครอบครัวที่เขาใหญ่นะครับ วันที่ 16 เดือนเมษายนนั่นเองนะครับ ต่อมา เป็นเดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤษภาก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ๆเหมือนกันวันที่ 5 นะต้องไปเที่ยว กับครอบครัวที่พัทยานะครับ แล้วก็จะมี task นะครับ ก็คือวันที่ 9 เนี่ยมันมีเป็น deadline ที่ส่ง thesis ป.เอกแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ 12 มีงานมีอีเวนต์กลมๆนะขึ้นบ้านใหม่นั่นเอง เดือน June นะครับ มิถุนายนนะครับ มี 2 อย่างที่ผมคิดออกตอนนี้เนาะก็คือ 1 เราต้องสมัคร Business Hackathon นะครับ เป็นสมัคร Business Case แล้วก็ใบขับขี่หมดพอดีเลยนะครับ ก็ต้องทำใบขับขี่ใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Future Log นะครับ เป็นองค์เขาเรียกว่าอะไร เป็นกิจกรรมคร่าวๆที่เราคิดออกนะครับภายแบบทั้งปีของเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมใหญ่ๆแล้วกันนะครับ ที่เราจะจดลงไปใน FutureLog นะครับ โอเค FutureLog จบแล้วต่อมา session ต่อไปหลังจาก FutureLog มันก็คือ MonthlyLog นั่นเองนะครับ MonthlyLog Monthly ก็คือรายเดือนนะครับ เมื่อกี้ FutureLog คือรายแบบราย 12 เดือนใช่ปะแต่ตอนนี้เรา MonthlyLog คือเราเน้นเป็นรายเดือนเดือนละนะครับ โอเค MonthlyLog ก็คือ เป็นปฏิทินรายเดือนเป็นรายเดือนนะครับ สิ่งที่ Carol เขาเขียนอันนี้มันง่ายๆเลยนะ ก็คือ you มันจริงๆมันมีหลาย template เนาะแต่ว่าที่วันนี้ที่ผมมาโชว์ template เนี่ยมันเป็นแบบ minimal แบบ minimalist เพราะว่า Carol เขาเป็นแบบ minimalist เนาะก็อะไรที่มันง่ายๆ มีแค่ปากกาใบเดียว พูดผิด <laughs> ปากกาเล่มหนึ่งแล้วก็หนังสือ BUJO ของเขาจบ ครับก็สามารถเขียนได้แล้ว บางคนอาจจะมีแบบไม้บรรทัดเล็กๆด้วยนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ขีดเส้นตรงนะครับ คราวนี้วิธีจดเนาะของ Monthly Log เนี่ยง่ายๆนะของผมก็เริ่มต้นที่ก็คือเขียนตัวเดือนใหญ่ๆนะครับพอเขียนเดือนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ list วันเลยเนาะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 ก็เขียนลงมานะครับมีกี่วันนะครับเราก็ตามด้วยวันนะครับก็คือวันจันทร์ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday นะครับพอจบ Sunday เสร็จนะครับเราก็ขีดเส้นเล็กๆครับเพื่อให้มันแบ่งว่า เป็น divider นะเพราะว่าอันนี้มันจบอาทิตย์แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็จบนะครับก็ทำไปเรื่อยๆปึ๊บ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 เสร็จพอทำเสร็จนะครับเราก็ต้องเขียน task หรือกิจกรรมที่เราจะทำรายเดือนนั้นๆนะครับ โดยการ transfer นะครับโดยการไปดูที่ future log นะครับ future log ว่าเรามีกิจกรรมอะไรนะครับที่เรา mark เอาไว้ตั้งแต่แบบต้นปีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มา transfer ก็คือเอาย้ายจาก กิจกรรมที่เรา list มาใน future log เนี่ยเข้ามาใน monthly log นะครับแล้วเดือน monthly log เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำประมาณ 1 เดือนก่อนหน้านั้นนะครับบางคนแบบทำแค่ 1 อาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับก็เราก็จะรู้ ค่อนข้างมี detail มีค่อนข้างมีรายละเอียดนะครับมากกว่า future log แล้วนะครับเพราะว่าเราจะรู้แล้วว่าเดือนนี้เราจะทำอะไรใช่ไหมครับเช่นผมยกตัวอย่างนะผมก็จะมี นัดทานข้าวกับครอบครัวนะครับ เริ่มงานใหม่วันที่2นะครับอันนี้แบบดอกจันไว้สำคัญนะมีนัดคลาสโยคะเล่นโยคะไว้นะครับนัดกับเพื่อนนัดทานข้าวนะครับแล้วก็วันเกิดเพื่อนสนิทหรือว่าเราต้องจ่ายค่าส่วนกลางที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขียนลงมาให้หมดเลยนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าแต่ละในเดือนนี้นะครับกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจะต้องทำนะครับถ้าใครสมมติวันนี้นะครับ มีกิจกรรมที่มากกว่าวันเกิดเพื่อนนะคุณก็ใส่ลูกน้ำแล้วก็เติมไปได้นะฮะไม่มีปัญหาเลยนะครับก็อันนี้คือตัวอย่างของ Monthly Log แบบ Minimalist ละกันนะครับต่อมาหลังจาก Monthly Log แล้วนะครับเราจะมา ถึงช่วงที่เราจะเขียน BUJO แบบจริงจังแล้วแบบรายละเอียดแบบจริงจังมากๆเลยนะครับ มันก็คือ weekly หรือ daily log นั่นเองนะครับ เราจะเลือกให้เราเลือกเนาะว่าเราอยากจะเขียนเป็น weekly หรือ daily log นะครับ จริงๆ ส่วนใหญ่ สำหรับผมนะผมจะเขียนเป็น weekly log นะครับ ก็ weekly log เนี่ยผมจะเว้นไว้ประมาณ 2 หน้านะครับ ก็คือแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จัดแบ่งกันเองว่า เขาเรียกว่าอะไร แบ่งหน้ากันเองอะเนาะส่วนใหญ่ผมจะเว้นไว้แบบแค่ 2 หน้านะครับใน weekly log ของผม อันนี้ยกตัวอย่างเนาะแค่หน้าเดียวนะครับ วันที่ 5 เดือน November นะครับ วันพุธเนาะผมทำอะไรบ้าง ผมทำอะไรบ้าง ก็ผมก็จะเริ่ม list ตั้งแต่โอเค เดี๋ยวผมต้องทำ PowerPoint นะส่งผู้บริหาร แล้วก็จะมีโน้ตว่าโอเค เดี๋ยว deadline เนี่ยต้องส่งวันที่ 16 November นะครับ มี event เหตุการณ์ว่าเออต้อง present ผู้บริหารนะครับ มีไอเดียนะครับไอเดียที่เป็นจำได้ปะอันนี้เป็น key หมดเลยนะ key ก็คือสัญลักษณ์ใน BUJO นั่นเองนะครับว่า โอเค เดี๋ยวผมจะมีไอเดียเนาะในการทำ YouTube เกี่ยวกับโฆษณา Facebook blah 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 นะครับ คราวนี้มีโทรนัด ร้านอาหารนะครับมาม่าโดเรสให้ครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็จัดการกรอกฟอร์มต่างๆ มีกรอกอีเมลส่งฟอร์มหมูเยอะแยะไปหมดล่าลายเซ็นนะครับ ต่อมา วันที่ 6 เดือน 11 นะครับ วันพฤหัสนะครับ มีโน้ตว่าเออต้อง present การตลาดแบบสินค้าออกใหม่นะครับ ตอบอีเมล แล้วก็รับของให้คุณแม่นะครับ ก็จะเป็น นะครับ weekly log ของผมนั่นเองนะครับ weekly log ก็นั่นจะหน้าตาเป็นแบบ เป็นประมาณนี้ฮะ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะหน้าตาแบบเป็น weekly log ของผมนะ ก็ weekly log ของผมก็จะเขียนนะครับ ตั้งแต่แบบโอเค วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์อาทิตย์มันจะรวมพร้อมกันนะครับ แล้วก็มีโน้ตเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์มันจะเขาเรียกว่าไม่มีอะไรทำเยอะนะครับ ก็อาจจะรวมอยู่ด้วยกันนะครับ จะได้แบ่งหน้าให้มันสวยงามนั่นนึง ก็ประมาณนี้นะครับ weekly log ของผมนะฮะ ก็ทำง่ายๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากบางคนทำสวยมากนะทำเป็นธีมเลยธีมแบบ monthly weekly ธีมวาดรูปสวยงามอะไรเงี้ย แต่ผมทำแบบค่อนข้างมินิมอลเนาะ ก็ใช้ปากกาสีเขียนทั่วไป โอเคไหมก็วิธีทำง่ายๆเนาะกับ weekly log ต่อมาเป็นไฮไลท์นะ เป็นไฮไลท์ของ BUJO นะฮะที่คนแบบชอบทำมากๆนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ลืมก่อนเข้าไป ไฮไลท์นะครับ ซึ่งมันเรียกว่า collection ผมขอ recap ละกันว่า Set up ในการ set up ของ BUJO ของเรานะเริ่มตั้งแต่อะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ Future Log นะครับปฏิทิน 12 เดือนนะครับ Future Log ต่อมาเป็น Monthly Log นะครับก็เป็นรายเดือนละนะครับมกรากุมภาแล้วก็มันจะมีdetail มากขึ้น โดยการลอกเอา Future Log เนี่ยเข้ามาใน Monthly Log นะครับแล้ว detail มากที่สุดก็คือเป็น Weekly หรือ Daily Log ที่ผมโชว์เมื่อกี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็เขียน detail นะครับเขียน keys หรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็คือจะเขียนในนี้แหละ DailyLog นั่นเองโอเคไหมอ่ะต่อมานะครับเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์ของ BUJO ละที่แบบถ้าเราทำแล้วสนุกมาก ๆ เลยนะครับเขาเรียกว่า collections section collections เนี่ย มันฟรีสไตล์เลยครับ คุณจะทำนะครับก่อนเขาเรียกก่อนหรือหลังนะครับตัว future log หรือก่อนหรือหลัง monthly log หรือก่อนหรือหลัง WeeklyLog ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะใส่มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์อะที่คุณอยากจะใส่อยากจะใส่ตรงไหนในหน้าต่างๆนะครับ ก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ แต่มันเป็น collection เนี่ยมันต้องเป็น project หรือว่าโครงเขาเรียกอะไรโครงงานหรืองานแบบอดิเรกหรือว่างานประจำอะไรก็ตามอ่ะที่คุณทำแล้วมันมีความสุขอ่ะผมยกตัวอย่างนะ collection ของผมนะครับก็จะมีหนึ่งในนั้นก็คือผมชอบอ่านหนังสือมากๆอ่านแล้วแบบมีความสุขอ่ะนะครับแล้วอ่านหนังสือเนี่ยผมต้องการ track การอ่านหนังสือของผมว่าเออนะครับอาทิตย์นี้หรือเดือนนี้นะครับผมอ่านหนังสือไปกี่เล่มแล้วใช่ไหมครับผมก็ทำตารางง่ายๆเลยครับของผมนะฮะ โอเค ตารางง่ายๆก็คือ ตอนแรกก็คือจำนวนกี่เล่มนะครับที่อ่าน1-9นะครับในหน้าหนึ่งชื่อหนังสืออะไรนะครับ เช่น The Power Output เริ่มต้นอ่านก็คือวันที่1 November จบก็คือ 30 November คะแนนในการแบบเขาเรียกว่าคะแนนในการความชอบอ่ะเออความชอบในการอ่านหนังสือเล่มนี้นะ The Power of Output ผมก็จะให้เต็ม 5 ดาวเนาะว่าได้เท่าไหร่นะครับ 5 ดาว 4 ดาว whatever นะครับ ก็ ตอนที่ผมแบบพลิกแบบหลังเขาเรียกว่าอะไรอะ end of the year นะครับปลายปีผมก็จะมาแบบเออมา accumulate มานับว่าแบบเออ หนังสือกี่เล่มนะที่ฉันอ่านแล้วหนังสือเล่มไหนที่ฉันชอบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็น collection ของผมหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ collection อีกอันนึงที่ผมทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะโชว์ให้ดูด้วยนะครับ เป็นการ track ตัว track อะไรนะ track ตัว YouTube subscriber ของผมนะครับ track ตัว YouTube subscriber ของผมว่า โอเค ตอนนี้ subscriber ของผมเป็นยังไงแล้วนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ track แบบตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษานะครับ แล้วก็ข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบ milestone ว่าเออไอเขาเรียกว่า goals หรือว่าเป้าหมายของผมเนี่ย ผมต้องการทำอะไร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอเดียว่าแบบโอเค ผมต้องทำคอนเทนต์อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นtracker YouTube tracker ของผมอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ ผม track อะไรอีกผม track ผมเล่นโยคะนะครับ ผมจะ track วิธีผมเล่นแบบ handstand อ่ะยืนด้วยมือ ผมก็จะ track ว่า แต่ละเดือนนะผมมี progress เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วนะผมสามารถยืนด้วยมือกี่วินาทีแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะตั้ง goal ของผมไว้โอเคผมอยากจะเดินยืนด้วยมือประมาณ 10 วินาทีขึ้นไปอะไรเงี้ยผมก็จะ track นะครับ track แต่ละเดือนว่าเออผมแต่ละเดือนเนี่ยผมสามารถยืนด้วยมือหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเออว่ายืนด้วยมือได้กี่วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็น handstand tracker ของผมนะครับจริงๆมันจะมี อยากจะบอกว่า บางอันอะ tracker ที่ผมทำบางอันแบบทำไว้แล้วก็ไม่ได้ทำเลยนะครับเรามันก็มีเหมือนกันนะผมว่าทุกคนน่าจะมีแหละคือทำไปแล้วแล้ว at the end คือ you ไม่ชอบมันพออะเอาง่ายๆ คือ you จะรู้เลย พอ you ไม่ชอบมันพอ you จะไม่มีแรงที่มันจะ track ที่จะ track activity หรือกิจกรรมนั้นๆนะตัวยกตัวอย่างเช่น อันนี้งานคือที่ผมอาจจะ track ผมอยากจะ track ที่ทำงานผมจะ track ตัวแอป ranking อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เห็นปะ <laughs> ไม่ได้ใส่ <laughs> ไม่ได้ใส่ คือใส่ template เอาไว้แต่ at the end คือแบบขี้เกียจมานั่ง track นะครับ ก็ ล้มเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีงานที่ เป็น collection ที่ผมทำแล้วก็ work บ้าง บางอันก็ไม่ work นะครับ บางอันก็ชอบ track มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียนรู้ไปนะครับ ค่อยๆทำไป ไม่ต้องไป stress ตัวเองเยอะนะครับ ก็ gentle กับตัวเองหมายความว่าอ่อนโยนกับตัวเอง แล้วค่อยๆทำแล้วเราจะรู้ตัวเองครับว่าเออนะครับ activity หรือ collection อะไรเนี่ยที่เราทำเนี่ยแล้วเรามีความสุขนะครับ บางคนทำ mood tracker สวยมาก จริงๆ ผมก็เคยทำ mood tracker เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู mood tracker ของผมก็จะเป็นหน้าตาแบบ หน้าตา ไม่สวยนะ แต่ว่ามันก็ดูได้นะครับ มันก็ดูได้ทำเป็นกราฟต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเอออันนี้ mood tracker ของผม ก็แต่ละสีก็จะเป็นแบบแต่ละแบบ เช่นแบบ สีแดงจะเป็นเกี่ยวกับ sugar intake สีน้ำเงินจะเป็นเกี่ยวกับ fat intake ก็คือเออตอนที่ผม กินพวกแบบน้ำตาลหรือว่า ไขมันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมจะรู้สึกยังไงนะครับ สีเขียวก็จะเป็นแบบสีของ exercise ว่าผม exercise หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆก็ไปดู ตัวอย่างนะ ส่วนใหญ่ผมจะดูตัวอย่างใน Pinterest นะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ผมว่าไอ้ BUJO เนี่ยมันเป็น beauty ของ BUJO เลยว่า collection ของเราอ่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ที่เราจะโฟกัสเหมือนเป้าหมายอะไร เป้าหมายของเราอ่ะ บางคนอาจจะเป้าหมายแบบ ผมเคยสอนมีเป้าหมายที่แบบเออวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยเขาก็จะ keep track นะครับความเร็วของเขานะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเขาวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับเขาวิ่งทุกวันหรือเปล่า หรือบางคนtrack อะไรอะ track ดูหนังเกาหลีอย่างเงี้ยก็มีนะครับ track เพลงที่ชอบ เพลงที่แบบเราฟังเราชอบแล้วก็เขียนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโหมีหลายแบบมากๆนะครับ นะครับก็ผมว่าสนุกมากๆ ในการทำ content section ของ collection นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้พูดถึง template ละ template ของ เขาเรียกว่า weekly หรือ daily log ของเรานะ เมื่อกี้ที่ผมโชว์นะ ผมอยากจะโชว์ว่าอันนี้จะมีอันนี้คือผมทำเป็น template เนี้ยนะผมก็จะใส่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะรวมกันอยู่ในนี้นะครับ หรือบางคนแบบทำเป็นแนวคอลัมน์เป็นแนวแนวยาวอย่างเงี้ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รวมกันได้นะครับ หรือบางคนอาจจะแบบทำเป็นรูปประมาณนี้นะครับ วันจันทร์ตรงนี้เขียนอังคารตรงนี้ตรงนี้เขียนวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เขียนตรงนี้อะไรเงี้ย หรือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ตรงนี้เป็นโน้ตอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ template ของตัวเองก็ลองทำดูนะว่าtemplate ไหนมันเหมาะกับเรานะครับบางคนแบบว่า สำหรับผมนะวันเสาร์อาทิตย์อาจจะเขียนน้อยไปนิดนึงนะครับก็อาจจะใส่รวมกันเสาร์อาทิตย์หรือบางคนแบบเสาร์อาทิตย์เขียนเยอะทำงานทำอะไรเยอะเยอะแยะไปหมดเลย ก็อาจจะเพิ่มนะครับ space ช่องว่างให้มันเสาร์อาทิตย์เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่คนเลยเห็นปะมันอยู่ที่เราจัดของเราเลย เพราะมันเป็นกระดาษหน้าเปล่าอ่ะนะครับเราสามารถจัดนะครับเฟอร์นิเจอร์ ของเราได้เลยตามใจชอบของเรานั่นเองนะครับคราวนี้มันจะมี inspiration มากๆ เยอะมากเลยนะครับตาม โซเชียลมีเดียต่างๆนะ IG Pinterest นะครับ YouTube นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็มันจะมีคนที่เขียนเก่งๆ มากๆ ที่ผมตามอยู่ ก็จะอยากจะแนะนำทุกคนอะไรเงี้ยเนาะให้ไปตามนะครับ ก็จะได้เห็น inspiration แล้วก็เห็นตัวอย่างสวยๆ งามๆ มากมายหลายอย่างนะครับ เช่น Mac Ragland Amanda Rashley Study Q My Life in a Bullet Bobo Berry อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปตามกันนะครับ หรือว่าของคนไทยก็จะเป็นอะไรอ่ะพีนัทคุณพีนัทบัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณฟ้า คุณน้ำใสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาเขียนแล้วแบบว่าแบบ minimalist ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าคุณพีนัทบัตเตอร์ก็เขียนแบบสวยมากทำเป็นแบบ มี อุปกรณ์แบบสติกเกอร์ทำอะไรสวยงามมากๆนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ก็มันจะได้มี inspiration นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะทำง่ายๆ minimalist นะครับ ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นBUJOเนี่ยมันสำคัญที่ว่าคุณทำตามความรู้สึกของคุณนะแล้วทำตามสไตล์ของคุณนะนั่นแล้วทำแล้วมันมีความสุขแค่นั้นพอ นั่นคือ aim นั่นคือ goal นั่นคือเขาเรียกว่าอะไร เป้าหมายของเราในการทำ BUJO เนาะทำแล้วมีความสุขทำแล้วมัน relax ทำแล้วมันสามารถ reflect สามารถดูเขาเรียกว่า วัดอารมณ์ของเราได้ว่าเราทำแล้วเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยบางทีผมช่วงแบบช่วง down ๆอะไรเงี้ยนะครับก็ผมก็นั่งคลิก BUJO ของผมนะครับว่าเห็นบางทีแบบเราโน้ตความรู้สึกแบบสนุก สนุกสนุกแบบหัวเราะกับครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราแบบเอ้ยยิ้มได้เลยอะเวลาเรานั่งดู BUJO ใช่ไหมครับ ก็ ก็ฝากเอาไว้ละกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเขียน BUJO เนาะลองมานั่งเขียน BUJO กันดูนะครับ แล้วก็ผมว่าชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ I promise นะครับ Let's write BUJO กันนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการเขียน BUJO นะครับสำหรับตอนที่ 2 ของผมนะครับ การเขียน BUJO BUJO คืออะไรเขียนยังไงก็จบลงแล้วนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากให้กดคอมเมนต์นะครับเขาเรียกว่าอะไรพิมพ์คอมเมนต์นะครับมา feedback กันได้นะครับ หรือใครมีคำถามก็พิมพ์มาได้ feedback กันได้ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากจะให้ subscribe สั่นกระดิ่งกันนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกันเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะครับ ที่ผมจะอัปโหลดทุกๆอาทิตย์นั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย